สรุปนะครับย่อหัวข้อไว้นะครับ เพื่อใช้ในการศึกษาและค้นคว้าต่อไปนะครับสำหรับเล่มที่สิบนะครับ ใน สี่สิบห้า เล่มของพระไตรปิฎกนะครับ เล่มนี้จะมีพระสูตรนะครับถึงสิบพระสูตรนะครับ เป็นต้นว่านะครับ มหาปรินิพพานสูตรนะครับ เกี่ยวกับ ลำดับเหตุการณ์การดับขันธ์นะครับ การแสดงธรรมครั้งสุดท้ายการ แจกพระบรมสารีริกธาตุการสร้างสถูปเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนาสู่เป้าหมายคือการบรรลุนิพพานโดยจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการสติปัฏฐานสี่เป็นต้นนะครับ มหาสมัยสูตรก็จะมีการประชุมใหญ่ของเทวดาทั้งหลายนะครับ ซึ่ง มีชื่อเทวดาแล้วก็คุณสมบัติของเทวดา ซึ่งเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นต้นนะครับ จะมี เป็นสิบพระสูตรด้วยกันนะครับ เล่มที่สิบ นะครับ เล่มที่สิบมหาวรรคนะครับ คือวรรคใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ